เรื่องต่อมานะครับเราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องกราฟกันนะครับ จะขอยกตัวอย่างกราฟ สาม ตัวนะครับ จะมีกราฟแท่ง กราฟวงกลม แล้วก็ Scatter diagram นะครับ เรามาที่ตัวแรกก่อนนะครับ จะเป็นตัวกราฟแท่งนะครับ หรือว่า Bar graph นะครับ สมมุตินะครับเรามีข้อมูลแบบนี้นะว่าตัวแกน x อันนี้นะครับนี่คือแกน y เนาะตัวแกน x นี่คือคำตอบข้อที่ หนึ่ง ข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่นะแล้วก็แกน y คือจำนวนหรือว่าความถี่นะครับ อันนี้คือตอบ ห้า คน สิบ คน สิบห้า คนเนาะก็สมมุติว่าคนตอบข้อหนึ่งเนี่ยมีคนตอบสัก เจ็ด คนก็กราฟแท่งก็โผล่ประมาณนี้ ข้อที่ สอง คนตอบ เก้า คนก็โผล่ประมาณนี้ ข้อ สาม คนตอบ ห้า คนนะครับ ข้อ สี่ คนตอบประมาณ สิบสี่ คนนะครับ ดังนั้นตัวกราฟแท่งหรือว่า bar graph เนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างในแต่ละ choice นะครับ ดังนั้นเรามองตรงนี้เป็นตัวแปรเป็นกราฟที่เกี่ยวกับ choice นะครับ หรือตัวแปรตัวเลือกที่เราอาจจะมองว่าเป็น nominal หรือว่า ordinal ก็ได้นะครับเรื่องนี้ก็ไปดูเพิ่มเติมในคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องระดับตัวแปรได้เลยนะครับ ตัวต่อมานะครับ เราเรียกว่า Pie นะครับ Pie graph หรือ Pie chart ก็ได้เนาะตัว Pie chart หรือกราฟวงกลมเนี่ยก็เป็นการนำเสนอที่เรียกว่าคล้ายๆกับ bar graph เมื่อกี้ แต่เราเปลี่ยนรูปร่างให้มันเป็นวงกลมหรือเป็นพายนะครับ ดังนั้นก็จะทำให้เราเห็นสัดส่วนหรือความมากน้อยของข้อมูลนะครับ สมมุติข้อมูลมีสัก หนึ่งร้อย คนใช่ไหมก็อาจจะกลายเป็นว่าตัว Bachelor หรือปอตรีเนี่ยอาจจะมีสัก หกสิบ คนนะ ตัว Master อาจจะมีสัก ยี่สิบ คนนะครับ ที่เหลืออ่าเป็น สิบห้า ดีกว่าเนาะเป็น สิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้างั้นที่เหลือ พี เอช ดี ก็เป็น ยี่สิบห้า คนอย่างเงี้ย ก็จะเห็นความแตกต่างของแต่ละตัวชัดเจนว่าตัวไหนมากน้อยอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับ กราฟนี้นะครับเราให้ชื่อว่าตัวกราฟ Scatter diagram นะครับ diagram diagram อ่ะแบบนี้นะครับ ซึ่งตัว Scatter diagram นะครับเป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่าง สอง ตัวนะครับ ในที่นี้ก็คืออะไร ตัวอย่างคือตัวแปร x กับตัวแปร y เนาะ สมมุติตัวแปร x ก็มี สี่ choice ตัวแปร y ก็มี สี่ choice แบบนี้นะครับ อ่ะ สมมุติว่าคนที่ หนึ่ง เขาตอบ x ว่า หนึ่ง และตอบ y เป็น หนึ่ง ก็จะมาพอดจุดตรงนี้ คนที่ สอง ตอบ x เป็น หนึ่ง แต่ตอบ y เป็น สี่ ก็จะพอดจุดตรงนี้ คนที่ สาม ตอบ x เป็น สอง ตอบ y เป็น สอง ก็จะพอดจุดตรงนี้ คนที่ สาม ตอบ x เป็น สาม ตอบ y เป็น สาม ก็จะพอดจุดตรงนี้ และคนสุดท้ายตอบ x เป็น สี่ ตอบ y เป็น สี่ ก็จะมาพอดจุดตรงนี้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราดูแล้วเราลองวาดความสัมพันธ์ก็จะเห็นว่าเราสามารถตีเส้นเป็นเชิงเส้นความสัมพันธ์แบบนี้ได้ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าโอเค x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง x สาม x สี่ y สี่ใช่ไหมครับทีนี้ที่มามันคือจากตรงนี้ใช่ไหมคนที่หนึ่งตอบ x หนึ่งก็ตอบหนึ่งคนที่สอง x สองก็ตอบสองคนที่สาม x สามก็ตอบสามคนที่สี่ x สี่ก็ตอบสี่คนที่ห้า x หนึ่งแต่ตอบสี่อย่างเงี้ยก็ให้เห็นความสัมพันธ์ของแต่ละจุดจุดจุดที่มันเกิดขึ้นในตัวไดอะแกรมแล้วก็สามารถตีเส้นได้ไหมนะครับถ้าตีเส้นได้ก็พิจารณาว่าเป็นเชิงเส้นได้นะครับแล้วก็จากความหมายตรงเนี้ยเราสามารถต่อขยายความได้ว่าเป็นทิศทางบวกหรือทิศทางลบนะครับถ้าเป็นเส้นแบบเนี้ยแบบสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ เนาะแบบที่ชี้มาอย่างเงี้ยเราเรียกว่าทางบวกเพราะว่าไปทิศทางเดียวกันแต่ถ้าเกิดชี้ลงมาอย่างนี้อ่ะย้อนกลับมาอย่างนี้ตรงนี้เราเรียกว่าทิศทางลบ นะครับคือไปคนละด้านกันตรงกันข้ามกันหรือว่าผกผันกันเองนั่นเองนะครับ โอเคครับก็ฝากเรื่องกราฟไว้เท่านี้นะครับแล้วก็เรื่องหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามในทุกช่องทางของ SmartResearchThai ด้วยนะครับและเรื่องนี้ใครมีคอมเมนต์ก็ทิ้งคำถามไว้ได้เลยครับเดี๋ยวจะกลับเข้ามาตอบนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ